Can I say something? I think we're just so happy to be here in Houston, and today is our first day still, but I just feel 너무 감동적이다. 뭐지? I feel
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาพูดคุยอัปเดตกันอีกแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าแอดมาช้าสักเล็กน้อยนะครับ แต่แอดก็มานะครับนี่ก็นี่แหละวันนี้นะฮะหลายๆคนคงทราบกันดีกับคอนเสิร์ตเนาะที่ Houston Houston โอ้ยสำเนียงไม่ได้ครับแอดกิฟขอสำเนียง Houston หน่อยฮะ
จะพูดได้ยากทำไมก็บอกว่าเท็กซัสก็ได้ ฮิวสตันอยู่ในเท็กซัส หนักกว่าเดิมอีก
<laughs> โอ้หนักเลยนะฮะอ่ะก็ที่เท็กซัสนะฮะเราฮิวสตันล่ะ ฮิวสตันอยู่ไหน
ฮิวสตันในเท็กซัส <laughs> จริงๆ ไม่ได้หลอก
ก็เขาบอกคอนเสิร์ตที่ฮิวสตันก็คือเทฮิวสตันเท็กซัส
เออ
แคลิฟอร์เนีย
3 นาทีแล้วกับสถานที่เล่น เอาเข้าประเด็นเลยแอดปอย
อ่ะโอเคครับผมฮิวสตันเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะฮะ
มีอะไรอ่ะนะ ไปหา Google Map โอ้ย Google Earth
นั่นแหละฮะโอ้เหมือนมาเปิดโชว์แสดงตลกให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก็นี่เลยเก็บ moment ซึ้งๆมาฝากกันนะฮะกับบนเวทีนะครับ ซึ่งน้องลิสเขาเรียกว่าทำอะไร speech ไหม speech
speech คืออะไรอ่ะ speech เปล่า
กล่าว speech
speech สปริตนั่นหมา
<laughs> ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการกล่าวตรงนี้นี่แหมกินใจนะคนอเมริกากันแบบว่าแหมแอดมินเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนน้ำตาแตกในคอนหรือเปล่า
มีแต่กรีดแตก
แต่เผลอๆอาจจะมีแอดกิฟคือแบบมันกินใจมากคำพูดของน้องอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวแอดบอยจะอ่านให้ฟังแปลให้ฟังคร่าวๆนะ
ซึ่งก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่น้องพูดว่า หนูมีความสุขมากค่ะ ที่ได้มาที่ฮูสตันวันนี้ รู้สึกเหมือนหัวใจของหนูได้ถูกสัมผัส หนูได้เห็นพวกคุณร้องเต้นไปกับพวกเรา ทำไมเหมือนอ่านอาขยานยังไงไม่รู้
ใส่อารมณ์หน่อย เอาใหม่ หนูลิศเอาใหม่
ร้องเต้นไปกับพวกเราทำให้หนู enjoy มากขึ้นไปอีก ขอบคุณที่มาหาพวกเรากันนะคะ นี่ก็เป็นความรู้สึกในใจของน้องเลย
แอดเคยเล่านิทานว่าเสียงเหมือน
<laughs>
<laughs> โดนแซวไปไม่ถูก
อ่ะ
ซึ่งกว่าจะเป็นประโยคดีนะจ๊ะ ก็ต้องบอกว่าตรงกลางประโยคเนี่ยมีหันลีหันขวางด้วย
อุ๊ย มีนึกไม่ออก
นึกไม่ออกคำนี้มันอะไรนะแชงนี่ไม่รู้แกล้งคิดไม่ออกหรือเปล่า
อาจจะเป็นแผนของเต้าลิสไงงอนเหรอ
แล้ว คำที่นึกไม่ออกคืออะไร อ๋อแบบ touch my heart มันสัมผัสหัวใจของฉัน ทำไมต้องสงสัยท่อนนี้ก่อน
ก็เลยหันไปถามน้องแชงนะฮะ น้องแชงก็ตอบอย่างรวดเร็วนะฮะ Touch my heart
ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรที่ touch
My Heart เนี่ย
<laughs> อ๋อโอเค อาจจะเป็นน้องลิสทัดใจ
อ่านั่นแหละ
น่ารักกลายเป็นว่าเนี่ยค่ะ โชคดีมากเลยแฟนๆที่เท็กซัสนี่นะเขาเรียกว่าได้มี moment แล
อ่าถูกต้อง
้ ว คราวนี้เอาประเทศก่อน <laughs> เหงาเลยดิ ทั้งคู่งอนกันอยู่
<laughs>
อันนี้ก็คือถือว่าคุ้มค่าตั๋วแล้วนะคะเพราะ
ประเทศก่อนก็อเมริกานี่แค่คนละรัฐกัน
ใช่คนละเมืองเฉยๆแต่ว่าอันนี้ก็คือได้ฟินแบบ
เออ
moment 4คนแบบเต็มๆแล้ว เพราะจริงๆทั้ง4คนก็รักกันมูมิมูมิ
ใช่ก็อาจจะมีงอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่างที่แอดพูดไปว่าระหว่างทัวร์เนี่ยต้องลุยด้วยกันอีกเยอะมากกว่าจะจบสิ้นตารางทัวร์นี่คงงอนกันได้ไม่นานแน่ๆ
9 เดือนน่ะ
ใช่แป๊บเดียวก็ดีกันแบบนี้นะฮะก็เป็นความสุขของหลายๆคนที่กำลังลุ้นอยู่ด้วยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะดีกันนะเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็เป็น
9 เดือน
moment ความประทับใจที่มีต่อผู้ชมผู้ฟังที่นู่นด้วยนะฮะซึ่งผู้ชมผู้ฟังก็ให้การตอบรับเป็นเสียงกรี๊ดแบบสุดเสียงกันเลยทีเดียวเนาะ
ใช
แบบว่า
่
พวกเราก็รู้สึกยินดีเหมือนกันแหละที่ลิซ่ามาที่นี่นะที่ทุกคนมาที่นี่เชื่อเลยว่าทุกคนรู้สึกแบบนั้นนะฮะก็เป็นการรับตอบกันกับศิลปินและแฟนคลับนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งที่แบบน้องแบบ กากแตกเลยหัวเราะหลุดเลยแอปโป้ย
มากเท่าในคลิปนี้ไหม
ก็คือ <laughs> หมายถึงมากเท่าเราหรือมากเท่าน้อง
อืม
ก็น้องนั่งลงนะคะ ทางด้านหน้าน่าจะเป็นโซนที่เป็น stand เนาะโซนยืนหรือว่าเป็น VIP ประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วคราวนี้เขาบอกว่ามีคนเขียนป้ายว่าแบบฉันเห่าได้นะ ถ้าน้องลิสอยากได้ลูกหมาตัวใหม่อะไรแบบนี้
<laughs> โอ้โห
น้องลิสก็เหมือนแบบโอ้อะไรอย่างนี้เลย แล้วน้องก็หลุดขำออกมาเลยทีเดียวนะคะ ยอมเห่ากันแล้วนะจุดเนี้ย
อือหือน้องน้องบอกไม่เอาแล้วค่ะเยอะไปแล้วค่ะ
เยอะไปแล้วค่ะอย่างนี้นะ
ใครใครเขียนป้ายฮะแหมไม่ได้นะฮะเดี๋ยวแอดไปทำลายป้ายทิ้งก่อนนะฮะจะมาเป็นน้องมงน้องหมากันอยู่คนเดียวได้ยังไงเขาอยากเป็นกันทั้งประเทศนะฮะแหมหัวร้อนเลยนะฮะ
ทำไมอ่ะเลี้ยงไม่ไหว อ๋อ เดี๋ยว ก็ อยากเป็นทั่วโลกแล้วมั้งตอนนี้
เขาอยากเป็นกันหมดนะฮะโอ้โห
ซึ่งไม่รู้ว่าจริงๆเอาลูกๆมาทัวร์ตามที่ขอไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า เผลอๆอยู่หลังเวที
<laughs>
เสร็จก็กลับไปเลี้ยงน้องหมา
เลิฟ เลิฟเกาะอยู่หลังเวทีนะ
ไม่แน่ไม่แน่นะคะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด อันนี้ของที่ฮูสตันวันแรก
อ่า
พรุ่งนี้วันที่2
โอ้โห
จะแจก moment อะไรอีกแอปเปิลอยากเห็นอะไร อยากเห็นอะไรว่ามา เดี๋ยวโทรบอกน้องลิซ่าอยากเห็นอะไร
หืมไม่รู้จะเห็นอะไรแล้วอ่ะเรียกได้ว่า
<laughs>
คือแต่ละโชว์น้องก็แบบจัดเต็มกันทุกโชว์อ่ะ โชว์ดุโชว์เดือดมากเลยคือไม่รู้เนี่ยอยากจะ inbox ไปถามน้องเลยบอกว่า
ยังไงจ๊ะ
เล่นเนี่ยมันคุ้มค่าตัวไหม ใส่เต็มเกิน
ใส่เต็มแล้วก็เรียกว่าทุกชุดการแสดงเอาภาพมาเทียบกันแรงไม่ตกไม่แผ่ว
เออ คนดูนี่แบบคุ้มอ่ะ
ยาชูกำลังหรือเปล่า หรือยังไง
น้องลิสอาจจะมีสปอนเซอร์ยาชูกำลังเข้านะอย่างเงี้ย
แรงเหลือเกินนะคะเต้นแรงแล้วก็
โอ้โห performance ดีมากอ่ะ
มันมากเลยทีเดียว ทุกคนก็รอช็อต pole dance ด้วยเขาบอกว่าตอนที่น้องลิสออกมาโซโล่เดี่ยว
อ่าใช่
โอ้โห ทรงพลังมาก
โอ้โหเรียกได้ว่าแบบทุกสายตาเลยนะฮะสาดไปที่น้อง แอดกิฟมองศาสตร์มาทำไมฮะ
สาดกลับไปบ้าง
โอ้โห
ยังไงแอดโป้ยเตรียมความพร้อมหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะมาโซโล่ที่ไทย
ก็เนี่ยเดี๋ยวกำลังสั่งเสาโพมาให้แอดกิฟละ
แอดโป้ยเตรียมเอาโพเหรอจะไปหมุนแข่งกับน้องเหรอ
เอา ตั้งกลางบ้านให้แอดกิฟฝึกไปก่อน
จะบ้าเหรอไปดูน้องหมุนจะหมุนเองทำไมเรา
อ๋อแหม่
เตรียมกล้องให้ด้วยนะ
เขาห้ามเอาข้าวเปล่าแอดกิฟ
มือถือเดี๋ยว
ต้องกล้องมือถือ
กล้องมือถือได้เท่านั้นเนาะ
ได้เท่านั้นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้ฮะ
อ้า วเอาแล้วเอาแล้วใครมีประสบการณ์นำกล้องถ่ายรูปมือถืออะไรเข้าคอนเสิร์ตเล่ากันมาหน่อยแล้วกันเนาะ
แบบว่ากล้องเล็กๆเข้าได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะได้แบบเตรียมพร้อม
เราจะได้แบบ เราออกกล้องอะไรแพ็คๆนะ
compact
<laughs> จะบอกกล้อง digipack พอดีขายบั้มน้องเยอะไปหน่อย
โอ้ย ไม่ใช่ฮะอันนั้นแหม
ไม่ใช่กล้อง digipack นะคะทุกคน
ถ้า digipack ในของมันมีไม่เยอะไง
ยังมีแต่ว่าล็อตสุดท้ายไม่เอาเข้ามาแล้วนะคะอะ
อ่ะ
อะไร
ขายของเฉย
อ๋อนอกเรื่องได้ไง
อันนี้ช่อง LisaWay นะครับถ้าอยากซื้อของให้ไปที่อภินิวส์นะฮะ LisaWay ไม่ขายของนะครับบอกเลย
ไลน์อภินิวส์นะคะ
แต่ LisaWay ไปอยู่เบื้องหลังอภินิวนะฮะแพ็คของอีกทีหนึ่ง
นางแพ็กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ค่ะ
แหมอ่ะตอนนี้คลิปนี้ก็เน้นเฮฮานะฮะเพราะว่าก็
จ้า
มีเรื่องเครียดเยอะนะครับช่วงนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาหลีด้วยเนาะ
ที่อีแทวอนนะคะกับยอดผู้เสียชีวิตแล้วก็มีคนไทยรวมอยู่ด้วย
ใช่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกแย่นะฮะก็รู้สึกเศร้าแต่ว่ามีเรื่องของน้องมาอัปเดตแบบนี้เราก็ต้องมานะฮะมันเป็นจิตวิญญาณของเราที่ต้องทำเนาะ
แล้วก็ให้ทุกคนแบบคลายจากความทุกข์ไปด้วยนะคะขอ่เป็นกำลังใจให้เกาหลีใต้ด้วยนะคะ
ใช โอเคครับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ
บายบายค่ะ